สวัสดีครับ วันนี้พบกับโอนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธี การปรับแอร์ Xpander สำหรับลูกค้าที่เพิ่งออกรถไปนะครับ ว่าจะทำยังไงให้แอร์เย็นนะครับ อาจจะ เป็นคลิปที่ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ หรือว่าถ้าท่านใดที่รู้แล้วก็ ขอรบกวนขอดูซ้ำอีกรอบก็ได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นอย่างแรกนะครับ ต้องบอกว่าเป็นแบบ default เดิมๆจากโรงงานก่อนนะครับ ว่าตัว Air Xpander เนี่ย หน้าตาภายในเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ละปุ่มทำงานกันยังไงนะครับ เดี๋ยวอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ คือตอนนี้โอติดเครื่องรถอยู่นะครับ สังเกตดูว่าไมค์ตัวอะไรพวกนี้ติดขึ้นมานะครับ ตัวจอก็ติดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวขอไล่ทีละ ปุ่มให้ฟังนะครับ คืออะไร ฝั่งเนี้ย ปุ่มนี้เริ่มจากทางขวาแล้วนะครับ นี่คือปรับความเย็นความอุ่นนะครับ จะให้เย็นให้ปรับระดับนี้นะครับ ถ้าจะเวลาอยู่ <laughs> ภาคเหนือ เช้าๆอะไรเงี้ย ก็ใช้ฝั่งนี้นะครับ ที่เป็นฮีเตอร์เพื่อความอุ่นนะครับ ตัวนี้คือแรงลมนะครับ เย็นไม่เย็นคือตัวนี้ระดับความแรงของลมนะครับ ตัวนี้ก็คือในเรื่องตัวทิศทางของตัวที่เราจะให้เขาเป่านะครับ ว่าเป่าเป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้คือไล่ฝ้านะครับ นะฮะตัวนี้ก็คือในเรื่องตัว ปรับอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ แล้วก็ตัวนี้ในเรื่องตัวปุ่มทำความเย็นนะครับ ทุกครั้งที่เราติดเครื่องนะครับ ต้องบอกก่อนว่าปุ่มนี้ต้องติดด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะทำให้ดูนะครับ สมมุติเราบิดแอร์มาประมาณนี้แล้วนะครับ อาจจะมีเสียงลมเข้ามาบ้างนะครับ นะฮะแล้วเราก็ปรับความเย็นมาประมาณนี้ครับ ปุ่มจะต้องขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ถึงจะเย็นนะครับ ปรับประมาณนี้ตามนี้นะฮะคร่าวๆนะครับ ขอไม่ซูมเข้าไปใกล้ๆนะฮะเดี๋ยวเสียงแอร์มันจะเข้าไปเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วในกรณีแอร์หลังต้องเปิดด้วยนะครับ เปิดไว้สัก1ขีดหรือ2ขีดนะครับ เพื่อที่ว่าช่วยให้อากาศในรถมันไหลเวียนและเพิ่มความเย็นได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้วิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้ได้ทั้งใน Xpander Cross และก็ตัว Xpander GT ทั้งคู่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่ปรับประมาณนี้แล้วไม่เย็นนะครับ อาจจะต้องมีในเรื่องการเข้าศูนย์เช็คในเรื่องตัวพวกระบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวคอยทำความเย็นหรือว่าน้ำยาหรือว่าพวกกรองอะไรต่างๆอันนี้ลองเข้าเช็คศูนย์ดูอีกทีนะครับ ถ้า ใครที่ออกรถไปแล้วไม่รู้ว่าปรับแอร์ไงให้เย็น วันนี้โอทำคลิปให้แล้วนะครับ ก็ดูประมาณนี้นะครับ ก็คือสังเกตว่าถ้าจะให้เย็นนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ปุ่มนี้ให้เปิดในระดับขีดตรงนี้ขีดที่ 1 หรือขีดที่2นะครับแอร์ Xpander ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับ ให้หมุนลงต่ำนะครับ ถึงจะเย็นหมุนขึ้นมันไม่เย็นนะครับ มันกลายเป็นร้อนกลายเป็นอุ่นนะครับ ส่วนระดับแรงลมก็คือเปิดตรงนี้นะครับ เอาแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เนี่ยตอนนี้โอเย็นแล้วนะครับ เย็นมากเลยนะครับ เพราะข้างหลังเนี่ยโอก็เปิดไว้ประมาณเบอร์1นะครับเพื่อในเรื่องการหมุนเวียนของอากาศนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลักๆคลิปสาระวันนี้ก็คือเป็นในเรื่องการปรับแอร์ยังไงให้เย็นสำหรับลูกค้าที่ออก Xpander ไปแล้ว เซลล์บางท่านอาจจะไม่ได้แจ้งนะครับ ก็วันนี้ผมทำคลิปให้แล้วนะครับ ว่าจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ เสียงมันลมมันจะเข้าไปเยอะนะครับผม ก็เวลาที่เราปิดสังเกตไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ปุ่ม AC จะหายไปนะครับ ทุกครั้งที่เวลาเราใกล้จะเข้าบ้านใกล้จะถึงบ้านใกล้ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ ประมาณสัก55 นาที 10 นาทีเนี่ย ก็ให้เราบิดจากตรงนี้ใช่ไหมครับ พอเวลาไฟมันติดใช่ไหมฮะโดยปกติพอเราใกล้ถึงเนี่ยเราก็บิดตรงนี้ลงมาครับ แล้วเราก็บิดตรงนี้ลงมาแค่นี้นะครับ แล้วเราก็ดับเครื่องตามปกติได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ถ้าคลิปนี้มีสาระมีประโยชน์ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามโอด้วยนะครับ วันนี้คงลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมปรับ ในเรื่องตัวอุณหภูมิแอร์แถว 2 ด้านหลังไว้สัก1ขีด2ขีดด้วยนะครับผม หากชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
One, two, three, come on!